อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ต้องไปเจอกับมันเหนื่อยเนาะ
ดู
เหนื่อย
ผ่านไปแค่สองวันเองทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้
อุ้ย
มีเสียงสั่นแล้วอ่ะ
ร้องไห้แล้วอ่ะ ร้องไห้แล้วอ่ะ ร้องไห้แล้วอ่ะ
ร้องไห้เลย
ร้องไห้แล้ว
ร้องไห้เลย
โดน
ไม่กินอกไก่เยอะไป อ๋องยังกินอกไก่เยอะ
ยี่แปดแล้วต้องเป็นผู้ใหญ่นิดนึงได้
อุ้ย
โตแต่ตัวปะยี่แปดแล้ว โตแต่ตัวปะพี่โต
อุ้ย หันแรง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หรือว่าโตแต่ตัว
สามหนึ่ง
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 สี่หนึ่งเอา
ไม่ออกมาจะกลับบ้านแล้วนะ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วจู
ว่าดูอย่างนี้
เมื่อวานจะจะนอนดูแล้วนะ วันนี้ทีมได้ใช่ทีมได้แล้ว
อุ้ย
งงอุ้ยแรง
สี่หนึ่ง
เอาสี่
สี่หนึ่งจูอย่ายอมดิจูต้องสู้แล้วล่ะ
อยากชนะต้องคุยเรื่องแมนยู